เริ่มต้นที่ด้านการออกแบบภายใต้แบรนด์ SOLIDWORKS ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ออกแบบชั้นนำของโลก แน่นอนว่าแอปพลิเคชันที่ออกมาต้องน่าสนใจมากแน่ๆ และนั่นก็คือแอปพลิเคชัน xDesign สำหรับออกแบบชิ้นงาน 3 มิติบนเว็บเบราว์เซอร์ โดยใช้หลักการ Parametric Modeling ซึ่งเป็นรูปแบบการทำงานลักษณะเดียวกันกับ SOLIDWORKS ที่มอบความสะดวกสบายในการออกแบบให้กับนักออกแบบทุกท่าน โดยสามารถออกแบบได้ทุกที่ทุกเวลาและทุกอุปกรณ์ และยังเป็นแอปพลิเคชันที่เรียนรู้ได้ง่าย แม้เป็นผู้ใช้งานใหม่ และหากเป็นผู้ใช้งาน SOLIDWORKS อยู่แล้ว แอปพลิเคชันนี้สามารถต่อยอดการออกแบบของคุณไปอีกขั้นเลยทีเดียว xDesign สามารถใช้งานง่ายผ่านเว็บเบราว์เซอร์โดยตรง ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ได้มอบเครื่องมือที่ทรงคุณภาพในการออกแบบชิ้นงาน 3 มิติ ตั้งแต่การสเก็ต 2 มิติ ด้วยคำสั่งที่เราใช้งานกันบน SOLIDWORKS อยู่แล้ว เช่น Convert Entities คำสั่ง Line คำสั่ง Arc Smart Dimension การสร้าง Construction Line ไปจนถึงการเลือก Reference ต่างๆ เพื่อกำหนด Relation หรือความสัมพันธ์ของเส้นสเก็ตทำได้เหมือนยก SOLIDWORKS มาอยู่บนอุปกรณ์ของคุณ ด้วยเหตุนี้การขึ้นฟีเจอร์ 3 มิติก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายและมีออปชันที่ครอบคลุมอย่าง Thin Features End Condition ต่างๆ และ Merge Body ด้วย xDesign คุณสามารถออกแบบได้ทุกที่ทุกเวลาและทุกอุปกรณ์